นางเอกดัง ลั่นรักหวานใจไฮโซยังหวาน แต่ไร้แพลนแต่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยลงรูปคู่หวานๆสักเท่าไหร่สำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรและหวานใจไฮโซณัยแถมคบกันมาถึง 3 ปี แต่ก็ยังไม่มีแพลนแต่งงาน ล่าสุดก็ได้มีโอกาสเจอสาวแต้ว เจ้าตัวก็ออกมาเปิดอกเคลียร์ชัดๆว่า ไม่ค่อยเห็นลงรูปคู่เท่าไหร่ คือก็ลงบ้าง มีตั้งใจจะลงอยู่ แต่ยังไม่ได้ลง ลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น บอกเราเจอกันบ่อย อาจจะแค่ไม่ได้ลงรูปใน IG แต่ก็มีลงสตอรี่บ้าง ก็ยังหวานอยู่ ส่วนเรื่องแต่งตนไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แต่มันต้องมีหลายอย่างที่ต้องลงตัวของทั้งคู่ มันมีหลายปัจจัย ใช้ชีวิตไปก่อน